สวัสดีครับผมโอมนะครับแอดมินเพจ Honda usedcar thailand นะครับก็แต่งตัวให้มันเข้ากับเทศกาลสงกรานต์นิดนึงนะครับวันนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะฮะวันนี้นะครับจะมาแนะนำรถ Honda Brio นะครับปี สองพันสิบสอง ตัว หนึ่งจุดสอง V นะครับคันนี้ก็จะเป็น Eco car นะครับของจากจากจากค่าย Honda นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็รถเล็กนะครับขับใช้งานในเมืองคล่องตัวนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ค่าบำรุงรักษานะครับ เดี๋ยวโอมมาพามาดูรถนะครับว่ารถคันนี้น่าใช้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับ Honda Brio คันนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง V เนี่ย ก็ เกียร์อัตโนมัตินะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ตัวนี้นี่ตัว V นี่เป็นรุ่นรุ่นท็อปของเขานะครับ ฟิล์มจะดำนิดนึงนะครับในกล้องอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ รถเล็กน่าใช้นะครับน่ารักมากๆเดี๋ยวเราไปดูภายในนะฮะ ก็นั่งได้จริงนะครับ ภายในนะครับตัวนี้ก็จะมี Airbag เอ บี เอส นะครับคู่หน้า เดิมๆนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้ครับมาจากโรงงาน ด้านหลังนะครับ น้ำมันนะครับรุ่นนี้นี่รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับอมพับเบาะให้ดูนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะฮะ รถเล็กๆนะครับในเมืองก็ หาที่จอดง่ายนะครับประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ต้องมี สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรนะครับ มีกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กก็จะมีฝั่งคนขับด้วยนะครับตัวนี้ ผมสตาร์ทให้ดูครับ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ออปชันก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้งานง่าย เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบหก กิโลครับ หารถนะครับ ฟรีดาวผ่อนสบายนะครับออกรถใช้เงินน้อยเนี่ยก็คันนี้ตอบโจทย์ครับ ครับตัวเครื่องยนต์จะเป็น iVTEC นะฮะ ถึงเครื่องจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับแต่ว่า ในบอดี้ขนาดนี้นะครับก็ ถือว่าใช้งานคล่องตัวเลยนะฮะ ครับก็จากที่โอมแนะนำรถคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับลูกค้าที่หารถใช้งานในเมืองนะครับคล่องตัวหาที่จอดง่ายนะครับประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษานะครับ ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ ก็ผ่อนสบาย ห้าถึงหกพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับลูกค้า สำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะชมรถคันนี้นะครับมาชมรถได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้าพัฒนาการนะครับปากซอยพัฒนาการสามสิบนะครับหรือว่าเข้ามาเนี่ยติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับยกเว้นช่วงสงกรานต์เนี่ยจะปิดตั้งแต่ สิบสองถึงสิบหก นะครับจะหยุด ก็เข้ามาติดต่อโอมได้เลยนะครับโอมก็จะอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะยกเว้นช่วงสงกรานต์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ